มึง act art เหรอ แล้วมันก็จะมีหลายคนที่พกสตั๊ดไปหลายคู่ มันก็จะมีพวกเนี้ยชอบพูด มึง act เหรอวะทำไมต้องพกหลายคู่ จริงๆมันเป็นอย่างนี้ครับ การที่เราไปเตะบอลข้างนอกอ่ะ มันไม่ใช่ถิ่นเรา เราไม่รู้ว่าอิสภาพสนามที่เราจะไปเตะมันเป็นยังไงถูกปะ บางทีเห็นรูปอ่ะเราก็ไม่รู้หรอกว่าหญ้าแม่งหนาจริงไหมนุ่มจริงไหมดินนุ่มไหมอะไรเงี้ย ผมเลยพยายามแนะนำว่าให้พกสตั๊ดไปหลาย ๆ คู่ หลาย ๆ ชุดพื้นแบบนี้นี่อ่ะ ถ้าอย่างกรณีที่เราไปเจอหญ้านุ่มๆดินนุ่มๆเนาะ เราก็เลือกใช้ เอฟ จี ไปดิใช่ไหมก็ไม่มีปัญหาอะไร หรือว่าถ้าไปเจอหญ้าบางๆ ดินแข็งขึ้นมานิดนึง เราก็ใช้ เอช จี ไปดิก็ยังมีประสิทธิภาพในการยึดเกาะได้ถูกปะและดินแข็งก็เล่นได้ หรือว่าถ้าไปเจอแบบ ดินแข็งๆ หรือว่าดินล้วนแบบ Japan Style เลยนี่ก็ ผมก็เลือกใช้ ที เอฟ อย่างเงี้ย ผมพกไปสามคู่เนี้ยบางทีอ่ะ มันก็ไม่ได้ใช้ทุกคู่มันก็ไม่ใช่ปัญหา จริงมันไม่ใช่การที่แบบจะไป act art มีรองเท้าหลายคู่หรอก มันคือการ save ตัวเองครับ การเลือกใช้ชุดพื้นให้เหมาะกับสนามเนี่ย มันคือการ save เข่า save ข้อเท้า ถ้าคุณจะไม่ save มันก็เรื่องของคุณเข่าคุณเท้าคุณ แต่ผมเลือกที่จะ save นะครับ เพราะว่าเข่าผมเปลี่ยนไม่ได้ ข้อเท้าผมเปลี่ยนไม่ได้ ผมก็อยากเตะบอลไปนานๆ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าการเลือกใช้รองเท้าให้เหมาะกับสนามมันเหมาะกับคุณแค่ไหน เท่านั้นเอง